สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาตัดผักสลัดนะคะในช่วงเช้าๆเนี่ยเดี๋ยวอ้ำจะมาตัดผักสลัดเอาไปส่งลูกค้ากันนะคะในส่วนของสลัดแก้วนะคะก็จะมีบางต้นที่เขาไม่ห่อนะคะอาจจะเป็นจากการที่เบียดกันนี่ตัดต้นนี้เลย เราจะมาเริ่มตัดผักนะคะเมื่อวานก็ตัดไปกินเมี่ยงนะคะอร่อยมากๆเดี๋ยวให้แฟนนะคะตัดสักสองต้นนะคะ จะได้แพ็ค ใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาไปส่งลูกค้ากันค่ะ ใบเขากรอบมากๆเลยนะแบบต้องระวังอะ แล้วใหญ่มากดูดิ ผักแบบกรอบมากนะคะเอาไปกินกับเมี่ยงปลาเนาะแล้วก็พวกเมนู ผักสลัดหรือว่ากินกับพวกน้ำพริกปลาทูก็อร่อย แล้วก็ตัดอีกต้นหนึ่งเชนตัดไซส์ที่พอดีพอดีหน่อย ได้มาแล้วนะคะพุ่มหนึ่ง ช่วงนี้อ้ำก็ยังไม่ค่อยได้ลงผักเยอะนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยเนาะผักสลัดมันค่อนข้างที่จะ ต้องปลูกแล้วดูแลนะคะช่วงนี้ก็จะแบบ ทยอยลงเอาละกัน
ตัวยืดยืดของเรา
นี่นี่ฝั่งนี้เช่นฝั่งนี้ นี่อันนี้อันนี้
เนี่ย
เสียงแบบกรอบมาก
อืม
ดูจากข้างบนเหมือนเป็นพุ่มเล็กๆเนาะ แต่พอตัดขึ้นมาแล้วพุ่มเขาใหญ่มากๆเลย กรอบอ่ะน่ากินมากๆเมื่อวาน
ใบเขาแตะพื้นแล้วมัน
คือเราไม่ได้รองฟางนะคะแล้วต้นเขาเบียดกันมากเวลาต้นเขาเบียดกันเนี่ยใบเขาก็จะไม่สามารถขึ้นมาได้บางต้นไม่โดนแดดก็จะไม่ค่อยห่อนะคะเดี๋ยวไปตัดทางนู้นด้วย แปลงนี้นะคะฟิลเล่ของเราก็กรอบมากๆเดี๋ยวจะเก็บฟิลเล่ไปสักสามต้น ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปแพ็คกันค่ะ
ไปครับ ฟาง อู้ ใหญ่จัง ดูดิ
ผักแบบน่ากินมากๆ
วางอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ เอาไว้นะ ยืน ร้อย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปแพ็คใส่ถุงกันค่ะ น่ากินมากๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักไปส่งลูกค้ากันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ น่ากินมากเลย